คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่เด็ดกะนี่ละกะแปลวกับพ่อเสริฐกับพ่อประดิษฐ์เนาะครับเนาะกับคุณแม่เพิ่นรอบแรกกับคุณพ่อสมคิดก็ไปน้ำกันอยู่เด้นึกว่าเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วนะผมก็เลยบ่ได้บอก
โอ้เว้าเรียงงวด
รอบแรก
ว่าเรื่องเข้างวดหลัง
ที่
งวดก่อนนะครับ
งวดก่อน
อ๋องวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
สองงวดหลัง
สองงวดหลัง
งวดที่ผ่านมานี่ก็ถือเด้ก่อนนั้นอีกก็ถือเด้ครับ
บ่ อืม
สองงวดแล้วเด้ครับที่เพิ่นให้ถือปูน่ะ
งวดแรกมัน
ปูดำขาไล่น่ะ
งวดแรกมัน703
จ้ะ
บ่แม่น507
507บ่
507 705นั่นรอบแรกครับ
เมียนเมียนเมียน
อืม
507 705กับ39ตัวนั้น
เมียนงวดแรก
งวดนั้นนะครับ งวดแรก นะครับ
งวดเมื่อกี้นี่มัน137
137กับ 4605นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะบ่เข้าสามตัวนะครับคือสามตัวต้องไปตัดออกให้เป็นเลนสองตัวเอานะครับ
จ้า
คือเพิ่นให้จังซั่นสองงวดมาแล้วนะครับมีแต่ยาสินเหียนละงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตรงคักแต่ว่าตรงสองตัวดิ
ครับ
เพิ่นให้
แม่น
17ครับ ยาสินเหียนเพิ่นให้256กับ17นะครับ แต่ว่าก็ได้ลงหน่อยช่องเนาะครับเนาะ
แม่น
ได้ลงหน่อยช่อง
ช่องอันรัดมานี่ก็ได้ลงอยู่ได้ออกอากาศไปอยู่
ครับ
แต่ว่าคนเบิ่งน้อย
เล็ก
คน
คนเบิ่งหน่อย
ยังเบิ่งใหม่อยู่เนาะ
ครับ
แม่นจ้าคนบ่เห็น
ยัง ก็คือว่าละบ่กล้าสิไปเว้าแห้งบ่กล้าสิไปมั่นใจว่าเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้
ฟันธงแม่แม่
บ่กล้าสิฟันละครับก็เบิ่งไปเพิ่นให้จังใดก็ปล่อยไปตามนั่นล่ะครับ ก็หาได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่นก็ออกอีหลี
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ท่องใสอยู่นี่มาจากมือแล้วครับอาจารย์
สองมื้อสองคืนแล้วครับ
สองมือสองคืนนอนอยู่นี่
ครับผม ก็ทาพระอาจารย์นี่แหละครับ
แต่ก่อนเนี่ยก็หลายขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ช่วงก่อนนั่นก็ อยู่หลายคืนอยู่กับมีคืนนอนคืนบองสินะครับ
ครับ
บัดนี้ คืนใดที่เพิ่นจะให้จะบ่เป็นแต่อยู่เลยเด้จะเป็นหุ่นหวยรถปลุกรถ
อืม
ปลุกพ่อเสือดบ่ปลุกพ่อประดิษฐ์รถไปเฮาแต่งขวางขึ้นให้ท่านไปเอาของสินะครับ
อืม
เพิ่นก็ให้มาจังซั่นล่ะ ก็บ่นึกบ่ฝันว่าเพิ่นสิให้ถือคักปานนั้นแหมก็บ่มั่นใจก็โอ้คันปล่อยไปหลายเพิ่นก็สิว่าเลขหลายตัว
อืม
ก็อาจเทื่อบ่ถือเพิ่นสิ FC เพิ่นสิว่าติว่าซั่น ก็เลยปล่อยไปหน่อยช่องนะครับเพิ่นบ่ถามหลายก็ นะครับซึ่ง ช่วงแรกๆก็มีแต่ ลงแต่ช่องของเจ้าของแล้วแรกแรกๆนะครับ
ครับ
มี ช่วงที่ผ่านมานี่แหละงวดที่ผ่านมานี่ก็ลง ประมาณ3ช่องบ่3-4ช่อง
ค่ะ เอา FC
มีมื้อคืนนี่แหละ มื้อคืนนี่แปลกนะครับนอนอยู่นี่ละ
แปลกมันว่าเมื่อคืนนี่แปลกคักมันบ่
แปลกแล้วครับ เป็นเสียงคนมาห้องแรกๆมาแล้วมาแล้วแต่ว่าพอ ตื่นขึ้นมาแล้วมันเป็นเสียงนกบัดนี้อ้าวเป็นนกนี่ตัวมาตัววะนึกว่ามันคนห้อง
ก็เสียงนกนั่นล่ะเพิ่นมาบอกน่ะ
ครับ ก็เสียงเป็นเสียงนกแต่ที่แรกได้ยินเครื่องรับเครื่องตื่นนั่นว่ามาแล้วมาแล้วเอ้า บ่แม่นปูมาติบัดนี้ท่านผมก็ปลุกแม่บัวแล้วนะ
ครับ
ปลุกแม่บัวขึ้นมาแม่บัวกับละเมออีกบัดนี้ ไปไสว่าท่านขึ้นผู้บ่ท่านว่าเป็นบ้าที่ไปขึ้นผู้จังไดมีแต่ปลาอย่างมีแต่ปลาไม่ซั่นดอก
อืม ค่ะ
ก็เลย บอกให้แต่ง ดอกไม้แต่งธูปแต่งเทียนก็เลยไปก็มาปลุกพ่อเสือนี่แหละครับเมื่อคืนนี่พ่อประเสริฐกับพ่อประดิษฐ์นะครับก็เลยพากันไปขอ
ครับ
อืม
บัดนี้ปู่เพิ่นก็ว่า ท่านสิเฮ็ดสิสร้างอีหลีก็สิให้ต่อแต่ว่าบ้าคันสามตัวมันคือเอายากแท้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้ะ
ปู่เพิ่นว่า คันสองตัวนี่ก็ยังไข่อยู่แต่ว่า ก็อยากได้สามตัวเนาะก็อยากขอน้ำปู่สามตัว ปู่เพิ่นก็เลยว่าต้องให้ได้ไปสิได้ไปหาหมู่ หมู่ก็คือเพิ่นว่าปู่ขุนทองมาเพิ่นก็ให้มาถือกดิงวดผ่านมาน่ะ
ค่ะ
เพิ่นสามตัวบ่ถือกแต่ว่าสองตัวนั่นก็ถือกเนาะพ่อเสือ
แม่นครับ
17คือกัน
คุณช่องมาเพิ่นก็ให้17ที่กัน
ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าสิส่วนกันไปเสี่ยวทหารไปหลาย
ครับ
เสี่ยวไป830คนว่าซั่นว่า ค่อยสิสู้ไหวว่าซั่น
เพิ่นว่าจะให้ 830คนเอาจะเอาสิรวมไปนำกองสลากงวดนี้
ค่อยสิได้ เสี่ยวไปนำว่าซั่น
ครับ
อืม
830
ครับเสี่ยวไป830คนค่อยสิสู้ไหวว่าซั่น
830 คนนี่ก็คือเพิ่นบอกเฮาแล้วแมันบ่นี่
แม่น
ครับ
โอ
เพิ่นก็มักสิ้เว้าเป็นปริศนาแบบนี้แหละครับ
จ้า
ว่าเสียไป830คนว่าซั่นว่า ก็จังสิสู้ไหวก็สิได้สามตัวว่าซั่น
ค่ะ
ไปงวดใดก็ได้แต่สองตัวมานะ บัดนี้ทั้งพ่อเสริฐกับพ่อประดิษฐ์ก็เลยว่าอยากได้สามตัวอยากขอสามตัว ส่วนสองตัวหันเป็นหยังก็พ่อเสริฐ
เพิ่นว่าขั้นนั่นก็
ใครอยากได้อันสองตัวนี่
คือเพิ่นว่าขอเผาไม้ปูเนี่ย29หน่วยเพิ่นว่า
บักเผา
อืม
เพราะว่าทุกเที่ยวปู่เพิ่นสิบอก
มาเขียนดู
ขอหลายดิ
เอาอันกระเป๋ามาให้
อืม
เขามีงวดนี้แหละขอหลายแน่สิให้ได้บ่น้อว่าซั่นว่าพอมีแห้งได้ไปสู่ ได้ไปเอาสามตัวมาฝากว่าซั่น
ครับ
จ้า
ก็เลยว่าอยากได้29หน่วยเกินนั่นก็บ่เอา
ของ
รุดนั่นก็บ่อยากได้ว่าซั่นหมู่หลายก็เลยเสียว
ค่ะ
ของพอคุณท้องมาน่ะมันบอกออกชื่อบ่ได้เพอแนวขอเพิ่นมัน
29หน่วยว่าซั่น
นั่น
อืม
เว้าง่ายๆเนาะเว้าง่ายๆเพราะว่าเพิ่นขอจังซั่นในวันนี้เว้าออกบ่ได้
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็คือค่อยสิได้ไปให้เพิ่น เพิ่นก็ว่า17 ปีเพิ่นบอกเขาจะมาให้ติอย่าลืมได้อล่ะ17 ปีอย่าเกิน 17ปีว่าซั่นเพิ่นว่า
เออคันได้แล้ว จะลืมไม้ปูเด้อ บ่แม่น17 ปีจังไม้ปูเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นก็เน้นก็เลยว่าเอาไปมาเพิ่นก็เลยว่า 17งวดผ่านมา
แล้วเพิ่นบอกดีดอกหัวกระจกกระจกเพิ่นละเพิ่นบอกเพิ่นดีใจหลาย
ครับ
ท่านยาให้สูบนี่ห้วย ต้องยิ้มทั้งหัวเพิ่นแล้ว ดีใจหลายมาซ้ำนี่หลายจะมาหลายว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเวลาทำพิธีก็บ่ได้เห็นพิธีนำเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็คือ พากันไปขอหน่อยๆแต่ว่าก็เอาตัวเลขมาฝากคือเก่าเพื่อเพิ่นถูกเพิ่นได้ก็พอได้มาซอยกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ เอาครั้งนี้บ่ได้ถ่ายทำตอนทำพิธีเนาะ
ครับบ่ได้ถ่ายทำพิธีขอตรวจขอไฟหลายๆเพราะว่ากลางดึกนะครับ
ครับ
เมื่อคืนนี่ก็ประมาณ 5 ทุ่ม
FC อยากรู้จักรายละเอียดต่างๆก็คือเขาไปเบิ่งช่องพอต้องใส่นั่นแหละครับต้องใส่พารวยนั่นแหละเพิ่น
6 ทุ่มนี่แหล้วเนาะพอเสร็จ
เล่าทายอยู่
ลงคลิปตลอด
ก็ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ถ่ายทุกงวดงวด
ครับ
ก่อนนั่นก็ถ่ายคือกันครับแต่ว่าก็ยังช่วงน้อยอยู่กับธรรมดานะเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็เวลาตัวเลขจะมานำ
เอาต่อไปอาจารย์ต้องใส่อนุญาตให้มาถ่ายทำบ่ครับหามีพิธี
ก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่าจะนั่นบ่คันแม่นนั่นก็สิแม่นย่าสินเหียนนะครับสิขอ
ครับ
เดี๋ยวยังอีกงานสิเฮียนพอตัวบอกผมไปแล้ว
ย่าสินเหียนลองเบิ่ง นะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ขออยู่นั่นล่ะย่าสินเหียนนั่นล่ะ
ครับ
เป็นว่าสิให้3 งวดติด
ยา
เพิ่นสิให้ 3
ว่าซั่น
สินเหียนเพิ่นให้ตัวใดก่อนครับ
งวด ย่าสินเหียนย่าสินล่ามงวดก่อนเพิ่นให้256กับ17นะครับย้อนไปเบิ่ง
ครับ
ย้อนหลังนะครับเด้อ
ครับ
มันบ่มี
แต่
เพิ่น
น้ำตาล
ว่างวดนี้
ว่าให้ 256
ครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ทันได้ให้
เพราะว่า เขาอยู่ในสร้างน่ะ 17 คนเพิ่นว่า
บ่ทันได้ของวดนี้
อืม
ครับงวดนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งกันว่าเพิ่นสิให้มื้อใด นะครับ
ครับ
เงื่อนไขเพิ่นก็บ่หลายเพิ่นขอแต่ว่าคันเลขถูกนะเพิ่นให้ไปถางหม่องปากสร้างนี่จะไปถมเขาเด้อเพิ่นว่าไปเอาไม้ขึ้นให้แน่
ครับ
เอาไม้เอาหลายเฮ็ดหม่องกะย่าอยู่หน่อยๆอยู่หั่นอยู่รอบโพ้นเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นทำลายคนมาหลายแล้วเพิ่นอยากหาความดี
ได้ตัวเลขอาจารย์ นี่มันว่าตัวเลข ครับ
แม่นครับ
เอาพี่น้องบ้านนี่
อิหยังล่ะ
โอ้ยเป็นแต่ใส่หมวกกันน็อกไม่ดีเนอะ
เลือกเบิ่งต้นใดบ่มีหมาก
830วัดติ
นี่
แม่น
ค่ะ
ตัวเลขพี่น้องครับนี่เบอร์โทรอาจารย์ท่องใสได้นี่ ครับหากมีความสนใจอยากจะโทรก็โทรถามเราได้เลยนะครับ830กับ29นะครับ นี่ครับ
มีเท่านี้พี่น้อง3 ตัว 2 ตัวเม็ดเดียวนะคะ
งวดวันที่ 16 กรกฎาคม2565นะครับนี่คือ เลขใหญ่ของรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับเซียนห้าน้อยเซียนลาว พอเสือดพร้อม เตรียมไปให้แล้วพี่น้องอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นพอเสือดนะครับบ่
ก็เสือกับเขาดีเด้อครับ
ค่ะ
ที่
ห้าน้อยเขาเมื่อวานนี้ก็เขาครับ
พอท่องใส
ครับ
อันพุ่มเพิ่นนี่มาปลูกกลางเด็กแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นมาปลูกกลางเด็กเนาะ
ครับก็ได้ปลุกพอเสือดแล้วก็
กับพากันได้ไป หาเพิ่นกลางเด็กคือกัน
พ่อประดิษฐ์ แม่นครับ
อ้าวพี่น้อง
ประมาณ 5 ทุ่ม6 5 ทุ่มกว่าๆสี่ฮอด
5 ทุ่มกว่าพุ่นน่ะ 5 ทุ่มกว่า
6 ทุ่มนี่แหละเมื่อคืนครับ
คือนอนแล้ว
นอนแล้ว
นอนแล้วครับ
เป็นเสียงอันคือเพิ่นมาว่าจังไหนก็
จน คือเสียงว่ามาแล้วมาแล้วแต่ว่าพอลุกขึ้นมาเป็นเสียงนกบัดนี้ห้องอยู่ทั้งหัวนั่นครับจับอยู่ต้นไม้ทั้งหัว
มาแล้ว
โอ้ยนั่นเพิ่นก็มาปลูกคักๆเลย
เป็นเสียงนกบัดนี้
เพิ่นมาปลูก
อ้าวก็เลยเคลื่อนกันไป ปลุกแม่บัวขึ้นมาแล้วไปแต่งขวางว่าเส้นไปใส่ไปผู้บ่ยังวายอยู่ผู้นั้นก็ได้แล้วเมื่อ
ไป
ผู้นั้นก็ได้ที่
กลางดึก ครับผมแล้วเมื่อไปผู้บ่เส้นให้ผู้จังไดบ่มีผู้ดอนนี่มีแต่ป่าอย่างป่าไม้ซะดอก
จ้ะ
อ้าว
ก็ลองเบิ่งนะครับเนาะเพื่
จับล่องเบิ่ง
ค่ะ
อเพิ่นให้ถืออีกคือเก่านะครับเพราะว่าเพิ่นให้มาแล้ว2 งวดแล้ว
ครับ
นะครับ
ท่านบ่เชื่อก็ย้อนเบิ่งท่องใสผ้ารวยซะเนาะ
ครับ
อยู่ในคลิปก็มีอยู่ครับ
มันมาเสียก็ย้อนเบิ่งญาติย่างเบิ่งได้ย้อน
ครับ ย้อนเบิ่ง <laughs> อยู่ในไลฟ์สดมีอยู่ครับลงไว้ทุกเที่ยวอยู่
จ้าเอาเว้าเรียนเว้าม่วนพี่น้อง
นะครับ
พี่น้อง FC คอมเมนต์ว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูว่าสันก็ไม่เป็นไรหรอกแอดขอให้เลขเข้าก็พอแล้วว่าสันครับ
ค่ะ
ครับบ่ได้เบิ่งพิธีเนาะครับเนาะขอโทษ
เขาอยู่พี่น้อง
ให้
ขออภัยหลายๆเพราะว่าเวลาทำพิธีขันหลายหลายลังเทื่อก็ยันบ่เข้าให้เพิ่นจังซี่นะครับ
ครับ สมาธิมันอาจจะบ่ดี
ครับผมก็คือว่าอยากงามนั้นมากก็อยากปล่อยให้เป็นตัวเลขเลยจังซี่นะครับ
ครับ
จ้า
เอาก็บ่เป็นหยังนะครับ
เท่านี้นึงได้บาทนี่พี่น้องสามตัวสองตัว
บ่หลายตัวครับ
เตรียมเอกสารไว้ให้พี่น้อง
สามตัว 830 สองตัว 29 หมุนเลยเด้อพี่น้องเด้อ หกประตูไปเลย มาปลุกมากระซิบกลางเด้อกันละ
ผมเมียขึ้นเป็นนกฮ้อง
ค่ะ
บ่ได้แท้มันนกฮ้อง
นั่นแหละคือภูมิเพิ่น
นั่นล่ะคือปูคือภูมิเพิ่นตัวนั้น
ภูมิปู
เพิ่นมาเอิ้น
จิกนะครับ
แต่ก่อนเป็นเสียงนกแสก มีเสียงนกแสกนี่
ก็เลยไปนั่งเบิ่งไปสื่อสารกับเพิ่น เพิ่นว่าจังใดก็
เพิ่นก็บอกว่า เอาสามตัวนี่คือเอายากแท้ เพิ่นก็เลยว่าจะเอาไปหาหมู่ ไปหาหมู่แล้วก็สิเอาทหารไปนำจัก 830 คน
อ๋อ
ค่อยสิได้สามตัวเพิ่นว่า
จ้า
เลยได้ 830 นี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ เพิ่นอยากได้บักพร้าวติ
มะพร้าวน้ำหอม 29 หน่วย
พร้าวน้ำหอม 29 หน่วยพี่น้อง
เกินนั่นก็บ่อยากได้ หลุดนั่นก็บ่อยากได้ อยากเอาเท่านั้นว่าซั่น
ครับ
แม่นจ้ะ
คืออยากได้ 29 หน่วย
เอา สามตัวบนก็คือ 830 สองตัวล่างก็คือ 29 นั่นแหละเนาะ
ก็ให้ไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพื่อ
ค่ะ